Roger, are you okay?
Mom supervising. <laughs> Mom's in charge, supervising. Am I doing okay, ma'am? Madam Mong?
Can you help me?
My hands, my hands. I'm gonna hurt my hands. No gloves.
Oh, wait a minute. โอ้ดี นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย exercise exercise นี่พ่อใหญ่โรเจอร์เราออกกำลังมักนั้นออกกำลังกายเคลียร์หินจั่งซี้ได้งานเด้อพี่น้อง นี่ละนี่ละไหวไหม Are you okay, Roger? Are you okay?
Uh, you have shovels? You have shovel? No shovel?
No, no, no. I think I think I will looking for some place.
Okay. It's okay, it's okay,
Okay.
it's okay, it's okay.
Roger.
Okay, thank you. Okay, it's perfect, it's perfect.
มื้อนี้ใส่แรงงานฝรั่งบักสีดาเด้อพี่น้อง คิวหนึ่งพ่อบอมื้อนี้คิวหนึ่งนี่ นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าออกกำลังกายได้งานพ่อใหญ่โรเจอร์ ดีกว่าเจ้าไปชกมวย โอ้ Awesome man. อ่าอ่าวันวันวันนี้ฝรั่งบักสีดาอ่าใส่แรงงานฝรั่งบักสีดาเด้อเดี๋ยวเราก็สิว่าหิวข้าวแต่เช้าเด้อบัดนี้บางหันบ่มีถุงมือเจ็บมือมองเจ็บมือเพิ่นว่าเออเจ็บมือเจ็บมือเพิ่นว่า
The shovel's wonderful.
โอ้ Roger, you do the best. Good job, good job.
She's supervising. She's, she's in charge.
ใส่แรงงานฝรั่งบักสีดาใส่แรงงานฝรั่งบักสีดาพ่อใหญ่เออใส่แรงงานฝรั่งบักสีดาก่อนนั่งแต่ในห้องแอร์หลายเออ <laughs> สู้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 โรเจอร์สู้สู้โรเจอร์สู้ตายโรเจอร์ไว้ลายสู้ตายโรเจอร์ติ้วติ้วคือสิได้สั่งอีกหนึ่งคิวพี่น้องเออคือสิได้สั่งอีกหนึ่งคิวฝนตกปั๊บบ่องนี้เป็นอ่าขี้ต้มเลยต้องสั่งหินมาใส่ โรเจอร์สู้สู้ โรเจอร์สู้ตาย
Okay.
โรเจอร์ไว้ลายสู้ตายโรเจอร์
Excellent, excellent.
ปิ้วปิ้ว
Get another, get another truckload. We'll spread it in here.
One queue one truck.
Yeah, yeah, one more, one more.
โอเค โอเค โอเค.